ดรอภิชัย สมบูรณ์ประกรณ์โฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวพร้อมด้วยคณบดีวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศได้เข้าร่วมประชุมสภาคณบดีวิศวกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยสมัยที่ สี่สิบสอง ครั้งที่ สาม ในครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหัวข้อประชุมความร่วมมือระหว่างสมาชิกสภาคณบดีเพื่อดำเนินการตามนโยบาย เอ ไอ ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อยกระดับการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ของประเทศไทยณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ
ครับจริงๆ ตอนนี้นะครับนโยบายของท่านรัฐมนตรีคือการที่เราจะ upskill นะครับทางด้าน บุคลากรของในกระทรวงหรือว่าของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับให้มีขีดความสามารถที่สามารถตอบโจทย์ของปัญหาต่างๆ หรือความต้องการของภาคธุรกิจได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับเราได้บริษัท ไอ บี เอ็ม นะครับเข้ามาร่วมมือกับทางด้าน คณบดีนะครับวิศวกรรมศาสตร์ของทางด้านกลุ่มทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาเทคโนโลยีของทางด้าน ไอ บี เอ็ม ในเป็นเทคโนโลยีต่างๆ คือเช่นบล็อกเชนนะครับ ไอ โอ ที Smart Manufacturing เนี่ย เอาองค์ความรู้ต่างๆนะครับมา upskill ทำให้อาจารย์ในคณะต่างๆนะครับในคณะวิศวกรรมต่างๆเนี่ยมีขีดความสามารถและมีความเข้าใจถึงบริบทของการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อตอบโจทย์ปัญหาของธุรกิจในอนาคตนะครับ
โดยทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐวรยศประธานสภาคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยกล่าวว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการร่วมหารือเพื่อสนองต่อนโยบายภาครัฐที่ต้องการให้ภาคอุดมศึกษาเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแบบก้าวกระโดดดังนั้นทางมหาวิทยาลัยจึงมีความรับผิดชอบต่อการผลิตบัณฑิตและพัฒนาองค์ความรู้ในยุคปัจจุบันนี้เพื่อให้ก้าวทันต่อเทคโนโลยีในโลกดิจิตอลนะครับด้วยการส่งเสริมให้อาจารย์ผู้สอนนิสิตนักศึกษาในระดับปริญญาตรีทางด้านวิศวกรรมได้มีโอกาสรู้จักเทคโนโลยีทางด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ Blockchain และ ไอ โอ ที หรือว่า Internet of Things นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีส่วนสำคัญและตอบโจทย์กับโลกธุรกิจในอนาคตได้
วันนี้เป็นความร่วมมือที่อยู่ภายใต้ ยุทธศาสตร์ของกระทรวงนะครับก็ยุทธศาสตร์ที่เราต้องการที่จะ reinvent university หรือการปรับปรุงแบบก้าวกระโดดให้เกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยในเมืองไทย ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ความต้องการของภาคเศรษฐภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากและทำให้เกิดแพลตฟอร์มทางด้านการศึกษาเนี่ยอย่างอย่างที่เปลี่ยนไปอย่างที่เราไม่เคยคาดคิดขึ้นมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องตั้งปรับแพลตฟอร์มในการเรียนการสอนที่จะไม่ใช่มีเฉพาะแค่การเรียนการสอนในหลักสูตรแต่เป็นการเรียนการสอนที่เฉพาะแล้วก็ก้าวทันตามเทคโนโลยีวันนี้ที่เรามานั่งคุยกันในการประชุมของสภาคณบดีนะครับในสมัยที่สิบสองเรากำลังจะพูดถึงเรื่องที่หาความร่วมมือกับทางด้านเอกชนซึ่ง ไอ บี เอ็ม เป็นตัวอย่างของ เอกชนหรือทางธุรกิจที่มีความตั้งใจดีนะครับ
สำหรับการประชุมสภาคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยสมัยที่ สี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับถือเป็นการหารือเชิงนโยบาย ซึ่งเกี่ยวกับแนวทางการยกระดับงานด้านวิศวกรรมศาสตร์ของประเทศไทย ให้ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ และแนวทางในการยกระดับมาตรฐานคุณภาพการศึกษา วิศวกรรมศาสตร์ โดยเป็นการร่วมมือของทางภาครัฐ สถาบันการศึกษาและภาคเอกชน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองนะครับ